สวัสดีครับ เอ่อไม่ได้เจอนานมากนะครับ พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไทย YouTube นานมากเลยครับเลย ยังไม่ชิน <laughs> โอ้ โอเค แต่เอ่อพรุ่งนี้ก็จะทำ YouTube เรื่อยๆครับไม่ไม่เลิกครับไม่เลิก YouTube จะทำเรื่อยๆครับ พรุ่งนี้เมื่อกี้เพิ่งถึงบ้านนะครับ แล้วก็จะกินข้าวก่อนแล้วก็วันนี้จะทำคุยนิดหนึ่งนะครับ แล้วจะมี คิว แอนด์ เอ จะตอบ คิว แอนด์ เอ ครับ เอ่อพรุ่งนี้ ลง ใน ไอ จี ว่าเอ่อมีความทำไหมครับเกี่ยวกับ YouTube เอ่อ ทำได้เลยครับเอ่อพี่โนคูหลายๆคน คือทำความทำเยอะมากนะครับเดี๋ยวจะคุยครับแล้วก็พรุ่งนี้ เปลี่ยนทรงผมนะครับไม่มี curly hair แล้วนะครับ <laughs> จะกินข้าวนะครับ วันนี้ซื้อ ซื้อมาข้าวผัดไก่ครับ จ้าจ้า วันนี้ซื้อมาจากเอ่อ ข้างล่างข้างล่างคอนโดมี food food court food court ก็เลยวันนี้กินบ่อยนะ กินบ่อยนะครับ ก็มีอะไรฮะ เพราะว่าเอ่ออาทิตย์ที่แล้ว คุณแม่มาก็เลยของกินเยอะมากนะครับ <laughs> เต็มเลย <laughs> ขอบคุณค่ะคุณแม่ อืมกินอะไรก่อนดี แป๊บนึงครับ จ้าจ้าจอน อันนี้เอ่อลาขาว ลาข้าว น่าจะนะลาข้าว ถั่ว แล้วก็อันนี้ปลาหมึกปลาหมึกแต่อันนี้ น้ำแล้วก็อันนี้แห้งครับ คือกินกับข้าวครับ โอเค จะเริ่มนะครับ พรุ่งนี้ลง ไอ จี Story ว่า มีถ้ามีความทำ เอ่อทำได้เลยครับ เพราะแล้วจะตอบที่ใน YouTube นะครับ เอ่อแล้วพี่นกคู่ เอ่อทำเยอะมากนะครับ วันนี้ก็ประทับใจครับ <laughs> เพราะว่าวันนี้หายไปนานแต่ยังจำวันนี้ได้ก็เลยวันนี้ก็ประทับใจมากๆนะครับ โอเค จะ ตอบคำถามนะครับ คำถามแรกคือ <laughs> ทำไมถึงเลือกมาเรียนที่ไทย อ๋อ อันนี้เพราะว่า ฮุนีมีอา อายุ อยู่ที่ไทยนานมากครับ ประมาณยี่สิบ ห้าสองปีแล้วนะครับ ก็เลยฮุนีก็เวลาตั้งแต่เด็ก มาเที่ยวไทยบ่อยๆแล้วก็อยู่ที่ไทย สองเดือนสามเดือนก็เลยชินแล้วครับชินแล้วก็เลย แล้วคิดว่าเอ่อถ้า เรียนที่ไทยจะ ได้เรียนเอ่อภาษาอังกฤษกับภาษาไทย สองภาษาใช่ไหมครับแล้วฮุนีพูดภาษา เกาหลีได้เพราะว่าคนเกาหลี เอ่อก็เลยจะประยุกต์ ใช่ครับประมาณนี้นะครับ เวลาเลือกเอ่อเรียนที่ไทยหรือเรียนที่เอ่อเกาหลี เอ่อเหตุผลนี้นะครับอืม แล้วคำถามอันที่สอง มี plan มี plan จะเที่ยวที่ไหนอีกไหมครับตอนนี้ plan จะไปเชียงใหม่ครับ อันนี้เพราะว่าไออันนี้จะไปด้วยกับมอนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่เที่ยวเฉยๆครับจะอันนี้เกี่ยวกับบริจาคบริจาคอะไร ช่วย เด็กๆแล้วก็เล่นกับเด็กๆครับวันนี้คิดว่าน่าจะสนุกมากนะครับอืม อืมแล้วเดือนหน้าน่าจะไปภาคใต้อีกแล้วครับ เพราะว่าเพื่อนชวนไปด้วยครับอืม ความที่อ่ะความทำที่สาม พรุ่งนี้จะเรียนจบหรือยัง ถ้าเรียนจบจะอยู่ที่ไทยไหม อ๋อ โอเคฮุนีจะตอบว่ายังครับ เพราะว่าฮุนีเพิ่งจบเอ่อปีหนึ่งนะครับ แต่อันนี้งงมากครับงงมาก complicated มากครับ อ่าต้องอธิบาย เอ่อฮุนีมีอีกประมาณสองปีนะครับถึงจบ เพราะว่าอันนี้มีเหตุผลเพราะว่าฮุนี เอ่อค่อยเรียนที่ เอ เบค ใช่ไหมครับค่อยเรียนที่ เอ เบค แล้วก็ไปเอ่อเป็นทหารแล้วก็กลับมาไทยแล้วก็เรียนที่เอ่อมศวครับ ก็เลยมีเครดิตที่ เอ เบค แล้วก็ได้เอ่อได้ transfer ใหญ่ transfer credit มศวครับพรุ่งนี้จะจบเรียน เร็วกว่าคนอื่นครับแต่อยู่ officially officially อยู่ ปีสองนะครับตอนนี้ปีสองโอเค <laughs> เพราะว่านี่เอ่อเพราะว่าทุกคนก็เอ่อทำฮุนีว่าทำไมยังอยู่อยู่เป็นเป็นนักศึกษายังเป็นนักศึกษาเพราะว่าอายุเยอะกว่าปกติอายุไม่ใช่เป็นนักศึกษาใช่ไหมครับ เพราะว่าฮุนีตอนนี้อายุยี่สิบสี่ปีแล้วนะครับ ก็เลยฮุนีก็ ตอบทุกวัน <laughs> ตอบทุกวันว่าเอ่อต้อง transfer credit นะครับ <laughs> แล้วก็คำถามที่สี่ ฮุนีคิดว่าเรียนภาษาไทยยากไหม ฮุนีคิดว่าถ้าแค่พูด แล้วก็ฟังก็ไม่ยากขนาดนั้นครับแต่ แต่ถ้าอยากเรียนอยากเรียนเอ่อ เขียนกับอ่านก็จะยากมากครับยากยากขึ้นเลยครับ เพราะว่าเอ่อตัวหนังสือไทย ไม่ ไม่ชินครับ <laughs> ก็เลยต้องเรียน กอไก่ขอไข่ เยอะมาก โอเค คำถามต่อไป ฮุนีอายุเท่าไหร่แล้วชอบไปเที่ยวที่ไหน ฮุนีอายุตอนนี้อายุยี่สิบสี่ปีแล้วครับแล้ว เวลาไปเที่ยวเอ่อที่ต่างจังหวัด ชอบไป ภาคใต้หรือมีทะเล <laughs> แล้วในกรุงเทพ เอ่อไปสยามสยามบ่อยๆนะครับ ถ้าไปสยามก็ จะเจอฮุนีได้ครับถ้าคำถามหน้า ชอบ one day trip หรือ long trip มากกว่าครับ ฮุนีคิดว่าชอบ long trip มากกว่าครับเพราะว่า one day trip อ่าสั้นเกินอืมจะไม่พอครับ <laughs> ถ้าเอ่อที่ถ้าเที่ยวอยู่ เล่นอยู่แต่ต้องกลับบ้านพรุ่งนี้จะเสียใจเข้าใจไหมครับอืมก็เลยชอบ long trip มากกว่าอืม ความทำหน้าจะคือ สิ่งที่ชอบไม่ชอบที่ประเทศไทย ว้าอันนี้ยากมากครับอันนี้คิดเยอะมากจริง <laughs> เพราะว่า ฮุนีก็ไม่รู้ <laughs> ฮุนีก็ไม่รู้ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรอ่าไอฮุนีก็รู้รู้รู้ครับสับรุปสำรุปรู้แต่ตอนแรกไม่รู้ครับ ที่จริงฮุนีมา ประเทศไทยตั้งแต่อายุประมาณสองสิบสองขวบครับ ก็เลยอืมไม่มีเหตุผลที่เลือกจะอยู่ที่ไทยเข้าใจไหมครับ ไม่มีอะไรชอบพิเศษนะครับชอบตั้งแต่เด็กๆอยู่ที่ไทยแล้วก็เจอเพื่อนๆของอาโจบ่อยๆครับ แล้วคุณลุงคุณป้าดูแลฮุนีดีเอ่อก็เลยฮุนีก็รู้สึกอืมคุ้นเคยคุ้นเคยกับคนไทยครับ ก็เลยชอบชอบอยู่ที่ไทยนะ <laughs> อยู่ที่ไทยครับ สรุปชอบทั้งหมดเอ่อยกเว้นอากาศ <laughs> ร้อนมากครับช่วงนี้ ก็ไม่มีครับอ่ะรถติดรถติด ไม่ชอบรถติดนะครับรถติด เพราะว่าฮุนีค่อยใช้เวลาในรถสองชั่วโมงครับ แต่ที่จริงคือไม่ไม่ไกลครับไม่ไกลแต่ใช้เวลาสองชั่วโมงครับโอ้ไม่ไหว อ่าแล้วอันนี้ก็คือเหมือนกันครับ Culture shock in Thailand รถติด <laughs> ไม่ชอบรถติด เพราะว่าพวกนี้ก็เอ่อมาจากมาจากเอ่อต่างจังหวัดที่เกาหลีครับ ไม่ใช่ที่โซลปูซานเล็กๆครับ city เล็กๆก็เลยไม่ไม่มีรถติดไม่มีไม่คนเยอะขนาดนั้น แต่มาไทยแล้วก็ culture shock ต้องรอสี่สิบนาทีรอต้องรอสองชั่วโมง ก็เลยฮุนีขึ้น บี ที เอส บ่อยๆนะครับ แล้วก็อ้ออันนี้ก็หลายๆคนทำอันคือคำถามนี้นะครับฮุนียังทำ YouTube กับ พี เจ ต่อไหมครับ น่าจะไม่แน่ใจครับ เพราะว่า พี เจ ก็ทำงานอยู่ พี่ พี เจ ก็จะเอ่อเปิด YouTube ช่อง YouTube พี เจ ของ พี เจ นะครับ แต่จะไม่ใช่ช่อง HUNILAND ด้วยครับ พี เจ ก็จะเปิดช่องพี่ของ พี เจ นะครับ แล้วตั้งแต่นี้จะตอบเร็วๆนะครับเอ่ออยู่ไทยมานานกี่ปีแล้วครับสามปีหกเดือนแล้วครับ แล้วอยากไปเที่ยวที่สุดที่ไหนครับ อืมฮุนีอยากไปที่สุด อยากไปเกาะซิมิลันที่สุดนะครับ อันนี้อยากไปจริงๆ อยากไปจริงๆ จริงครับ แล้วอยากดำน้ำที่เกาะซิมิลันนะครับ เคยเห็นไหมครับจริงสวยมาก สวยมากจริง ฮุนีแน่ใจว่าจะไปครับ มีความคิดเห็นกับอาหารไทยว่าอย่างไร อาหารไทยเป็นยังไงใช่ไหมครับ เอ่อ สำหรับฮุนี่ อร่อยมากครับ เพราะว่าฮุนี่ก็มาจากเอ่อภาคใต้ที่ภาคใต้ที่เกาหลีครับ ก็เลยชอบ กินข้อง มักตุง มักตุงใช่ไหมครับ คือเหมือนเหมือน อ๋อปลาร้า <laughs> ปลาร้า เอ่อแล้วคนเกาหลีก็ชอบเอ่อกินเผ็ดแล้วเค็มครับอืมก็เลย 잘 맞습니다 ให้ไปทำอะไรมา <laughs> คนนี้ให้ไปทำให้ไป เอ่อเรียน ครับเรียนมีสอบ มีเรียนครับ ได้ขอโทษจริงๆนะครับ ทริปไหนประทับใจประทับอ่าประทับใจที่สุด คิดว่าทริปทริปที่ไปกับหมอ อ๋อประทับประทับประทับใจที่สุดครับ เชียงใหม่กับภูเก็ต ไปเชียงใหม่กับภูเก็ต เออ จำจำได้ที่สุดแล้วก็ประทับใจที่สุดนะครับ อืม เรียนยากขึ้นไหมลูกคิดถึงนะ <laughs> ไม่อยากครับ เพราะว่าฮุนีเก่ง ฮุนีเก่ง <laughs> อยากให้ฮุนีลงอยากให้ฮุนีลงคลิปทุกๆอาทิตย์ครับ แล้ว ก็มี แล้วมีอันนี้ด้วยครับ อยากเห็นไปเที่ยวทัวร์ไทยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดครับ <laughs> จะพยายามครับ จะพยายาม จะพยายามเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด จะพยายามนะครับ สู้ๆอ่า ซี โอ Mountain เอ่อชอบทะเลมากกว่าครับ เร็วทำไมน่ารักจังครับ ครับอืมเขิน <laughs> มาจากมาจากจังหวัดในของเกาหลีใต้ครับ มาจาก ยอซูครับยอซูอันนี้ไม่ไม่ดังครับ จังหวัดที่ไม่ดังแต่ ที่จริงที่เกาหลียอซูดังครับอ๋อคนเกาหลีไปเที่ยวยอซูบ่อยๆครับ แต่น่าจะคนต่างชาติไม่รู้ครับอืม สมมุติว่าอันนี้ถ้าอ่าอันนี้เกาหลีใช่ไหมครับ อันนี้ ใต้แล้วก็อันนี้เหนือ ยอซูอยู่ที่นี่ครับที่นี่ ใต้ที่สุดใต้ที่สุดครับอืมแล้วก็มีอืมอาหารทะเลเยอะมากครับแล้วก็อร่อยมากต้องไป วันนี้แนะนำว่าไปยอซูครับอืมอืมแล้วก็ศิลปินที่ชอบในไทย วันนี้ชอบฟังเพลงของนนทนนท์ครับนนทนนท์รู้จักหลักเล็กกับอันนี้พิงพิงก็เบิดละอืมประมาณนี้ครับ แล้วก็เจฟซัตเตอร์เจฟซัตเตอร์ก็ชอบครับอืมฟังบ่อยๆครับเอ้ยฟังบ่อยๆครับ คุณนี่เขียนภาษาไทยได้แล้วเหรอ ยังครับ <laughs> แต่ตอนนี้ไอ้กะตั้งแต่เอ่อปิดเทอมอ๋อตอนนี้ปิดเทอมแล้วครับเอ่อปิดเทอมนี้จะเรียนเขียนกับอ่านนะครับ ก็เลยจะถ้าเปิดเทอมก็เขียนกับอ่านได้ครับ แน่นอน สัญญาอืมอืมยังทำคลิปเที่ยวอยู่ไหมครับอ๋อก็ใช่ครับแต่จะลงคลิปเที่ยวแล้วแปลว่าจะลงหลายๆคอนเทนต์นะครับ ไม่ใช่แค่เอ่อคอนเทนต์เที่ยวครับอืมจะมีลงคลิปที่ไปภูกระดึงไหม กับไหมครับ รอดูตั้งแต่เห็นคนลุงรุมว่าน้องไปแล้วอ๋อใช่ครับพรุ่งนี้กับพี่เจเอ่อไปค่อยไปภูกระดึงแล้วก็ถ่าย YouTube ครับ แต่อันนี้ยังไม่ตัดคลิปครับพรุ่งนี้จะตัดคลิปแล้วก็จะลงนะครับอืมรอแป๊บนึงครับ มี plan ที่จะกลับเกาหลีไหม หรือว่าจะอยู่ที่ไทยนานๆอ๋อตอนนี้พรุ่งนี้จะ plan เอ่อ plan ว่าจะกลับเกาหลีเดือนสิบสองปีนี้นะครับ ฤดูหนาว แต่อันนี้ไม่ใช่กลับเกาหลีเลย แค่ไปเที่ยวเฉยๆครับ แล้วก็จะกลับมาอ่าคิดถึงอาหารไทยไหมครับ <laughs> กินทุกวันครับ กินทุกวันเลยครับ <laughs> กินทุกวันเลยครับพี่โนคูแต่ก็คิดถึงครับ แล้วพรุ่งนี้ก็อยากรู้อาหารไทยเยอะกว่านี้ครับ เพราะว่ายังไม่รู้ทั้งหมดครับ แค่รู้อาหารที่เคยกิน ถ้าไม่เคยกินก็ไม่ไม่รู้ครับอืมถ้าอยากให้ฮุนีอ่าอยากให้ฮุนีกินคือแนะนำได้เลยครับ คอมเมนต์แนะนำได้เลยครับอืมมีพี่น้องแท้ๆไหมครับฮุนีมีพี่สาวครับพี่พี่สาวอืมไม่รู้พี่สาวครับ uh, Have you tried Southern Thai food?
ใช่ครับเพราะว่าฮุนีเคยไปภาคใต้ แล้ว อาหารที่ จำได้ที่สุด คือ หมูฮ้อง หมูฮ้องใช่ไหมครับ อร่อยมากครับหมูฮ้องกับแกงส้ม แกงส้มน่าจะแกงส้ม อยากจะชวนให้ฮุนีฮุนี่ลองมาเที่ยวที่ประเทศลาวหน่อยครับ อ๋อฮุนี่ก็อยากไป อยากไปประเทศอื่นครับลาวเวียดนามเมียนมา แล้วก็มีอะไรคัมโบเดีย อินโดนีเซียมาเลเซียอยากไปครับเพราะว่าจะอยู่ ใกล้ๆครับก็เลยอยากไปครับอืม จะไปแน่นอนถ้าชวนก็ ไปไปครับอืม ไปไป อืมความทำประมาณนี้นะครับ หลายๆความทำคือ เอ่อ กำลังใจเป็นกำลังใจฮุนี่ครับ มีความทำเหมือนให้ไปนั้นก็คิดถึงอยากให้ฮุนี่สุขภาพแข็งแรงและมีชีวิตที่มีความสุขแต่มีแต่ความสุขและรอยยิ้มไม่มีอะไรจะทำ แค่จะบอกว่าอย่าให้ไปนานๆอีกนะ รออยู่ เรียกนักเลยใช่ไหมดูแลตัวเองดีหรือเปล่า พักแป๊บหนึ่งเร็วกลับมาไวๆนะ โอ้ หวานมาก ให้ไปนานๆต้องบอกโนคูนะครับทุกโนคูอ่ะทุกคนเป็นห่วง ขอบคุณมากๆเลยครับพี่โนคู วันนี้ก็จะไม่ให้ <laughs> ไม่ให้ไปนานๆครับจะกลับแล้วครับกลับมาแล้วกลับมาแล้วจะไม่ไม่ให้ไปครับ อ่าวันนี้ก็ถ่ายวิดีโอนี้เพราะว่าต้องวันนี้คิดว่าต้องมี คลิป communicate กับพี่โนคูครับก็เลยเอ่อลอง คิว แอนด์ เอ ครับ <laughs> แต่วันนี้ไม่แน่ใจว่าเอ่อธรรมชาติเพราะว่าวันนี้ไม่ ไม่ไม่ได้ถ่าย YouTube นานมากคอนมากครับคอนมาก ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะครับ พรุ่งนี้จะลงคลิปบ่อยๆแล้วก็จะไม่ให้ไปนะครับ ขอบคุณครับ ขอโทษที่ให้ไปนานๆครับตอนนี้ปิดเทอมแล้วจะไม่ให้ไปนะครับ จะอยู่กับพี่หนูคู <laughs> แล้ว พรุ่งนี้คลิปหน้าจะน่าจะลงเอ่อทริปเชียงใหม่ครับ อืม 기대해 주세요 เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย